120,000ทอน10 บาท นี่คือราคาโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ที่อยู่ข้างๆผมครับ มันคือเจ้า Lenovo Legion Pro 7i รุ่นใหม่ปี 2023 ด้านนอกเนี่ยหน้าตาดูแทบจะเหมือนเดิมเลย ไม่ต่างกับปีก่อนหน้าเลย แต่บอกเลยว่ารื้อฝาหลังมาเนี่ยไส้ในใหม่หมดยกยวง ชุด cooling เปลี่ยนใหม่หมด ระบายความร้อนโคตรดี เจ๋งขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามารื้อเรามาลองดูมารีวิวกัน บอกเลยวันนี้ที่ผมได้รับมาเครื่องนี้ไม่ธรรมดาสุดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานประกอบเรื่องของคุณภาพเรื่องของสเปค สิ่งที่แบบใส่มาเนี่ยบ้าบอมากนะครับแล้วก็ยังได้ในเรื่องของรักโลกด้วย วัสดุมีการใช้งานเป็นรีไซเคิลด้วย ฝาด้านหลังตรงนี้เนี่ย
เป็นอลูมิเนียมด้วย เรียกได้ว่างานพรีเมียมสุดยอดครับ
มีตัวโพลิเมอร์ที่เอามารีไซเคิลเนี่ยอยู่ 30% ด้วยกันเป็นวัสดุที่เรียกว่า ต่อให้เป็นรีไซเคิลแต่งานดี มีโลโก้ Legion เอาไว้สวยงามมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฝาหลังตัวนี้เป็นฝาแบบอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งตัวอลูมิเนียมตัวนี้เขาจะใช้อลูมิเนียมที่รีไซเคิลมาเนี่ย 50% เฮ้ย นี่มันโน้ตบุ๊กรักโลกของแท้ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกเนี่ย อันนี้มันคือแค่กิมมิคเล็กๆของเครื่องตัวนี้ เครื่องจริงเนี่ยยัดมาแบบสุดเกิน หน้าจอตัวนี้ 16 นิ้วครับ ได้ความละเอียดแบบ 2K แถมได้หน้าจอแบบ 16:10 2560 คูณ 1600 เท่านั้นยังไม่พอ 240 เฮิร์ตซ์หน้าจอเนี่ยสีตรง sRGB 100% แถมในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมด้านบนตัวนี้ใส่มาให้ แต่รอบนี้โดนตัด private shutter ออกไม่มีนะครับ แต่กล้องตัวนี้ได้เป็นแบบ Full HD แต่เดี๋ยวก่อนเขาไม่มี private shutter แต่เขามีตัวตัดไฟของกล้องไปเลยครับ คือด้านข้างตรงนี้จะมีสวิตช์ของตัว private shutter กดปุ๊บ device ของกล้องหายไปเลย คือมันเหมือนแบบตัดไฟเลี้ยงดังนั้นปลอดภัยกว่าแบบ private shutter อย่างแน่นอน ในส่วนของตัวด้านข้างตรงนี้มีรูที่เป็น combo อีก เสียบหูฟังไมโครโฟน รูเดียวแจ็ค 3.5 มิลใช้งานได้ แต่พอร์ตของเครื่องตัวนี้แม่งให้มาโคตรล้ำ อันนี้พูดตรงๆเลยว่าล้ำมาก ด้านหลังอันนี้คือออกแบบมาดีตามฉบับของ Lenovo พวกพอร์ตต่างๆเนี่ยใส่มาด้านหลังหมด เวลาคุณเอาไปต่อเครื่องวางใช้งานจริงเนี่ยมันไม่รกโต๊ะ ลองนึกภาพดูใส่ปั๊บวางเล่นเงี้ยสายทุกอย่างอยู่ด้านหลังหมด อันนี้คือ Lenovo ใส่ใจในเรื่องของการออกแบบนะ เรื่องของพอร์ตให้ดูครับ พอร์ตแรกจะเป็นตัว DC Adapter Charge ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยม Signature Lenovo มีในส่วนของตัว USB Type A อีก 2 พอร์ตด้วยกัน มีพอร์ต HDMI แต่สิ่งหนึ่งที่แม่งบ้าสำหรับเครื่องนี้ก็คือพอร์ตตัว USB Type C ครับ ซึ่งตัวนี้เขารองรับตัว PD Charge ปกติเนี่ยเราจะเจอ PD Charge 60-65 วัตต์ เราจะเจอแบบ 100 วัตต์ในปี 2023 แต่เครื่องนี้ใส่มา 140 วัตต์ อะแดปเตอร์แม่งแทบจะไม่ต้องใช้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวนี้มีพอร์ตแลน RJ45 ใครจะเล่นเกมเสียบแลนดีที่สุด ในส่วนตัวอะแดปเตอร์บอกก่อนเครื่องนี้ค่อนข้างใหญ่ ใครจะพกพาไปไหนเนี่ยอาจจะต้องดูเรื่องของน้ำหนักนิดนึงนะครับ เพราะว่าอะแดปเตอร์ตัวนี้จ่ายไฟสูงสุดที่ 330 วัตต์ด้วยกัน โอ้โห เครื่องนี้แม่งกินไฟทำไมถึงกินไฟขนาดนี้ ไม่ต้องแปลกใจครับ CPU เครื่องนี้เนี่ยใช้เป็นตัว i9 13980HX พร้อมตีบวกการ์ดจอ RTX 4080 แต่ 4080 ของเครื่องนี้เป็นตัว TGP 175 วัตต์ เกินไปอ่ะจริงๆ ใช้คำพูดว่าเกินไป ด้านข้างมาดูกันอีก ฝั่งนี้มีส่วนรูระบายความร้อนมาให้ มีตัวพอร์ต USB นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว Thunderbolt 4 เฮ้ย มันครบว่ะ ด้านหลังเป็น PD Charge ด้านข้างเป็นตัว Thunderbolt 4 โอ้โห สุดแบบสุดไปอ่ะ สุดเกิน ในส่วนด้านในของตัวเครื่องกางออกให้ดู เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่กางได้แบบ 180 องศา ปกติโน้ตบุ๊ก gaming กางกันเต็มที่ก็ประมาณ 120 130 140 ไม่ถึง 180 แต่เครื่องนี้ทำได้ เรียบๆ สไตล์ตาม Lenovo ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดเห็นเลยเป็น Pearl RGB นะครับ ก็คือสามารถปรับได้ทั้งหมด และก็ในเรื่องของระบบเสียงตัวนี้นะครับ เป็นตัว Nahimi ที่จับมือกับทาง SteelSeries ให้เสียงในรูปแบบของ 3D เสียงดีขนาดไหนลองฟัง
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite me. A road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever.
Your shoulders. Now, whatever you do, don't push this button.
ต่อมามาดูในส่วนของตัวคีย์บอร์ดกันต่อ ตัวนี้มีในส่วนของตัว numpad แยกออกมาอย่างดี ลูกศรอยู่ด้านล่างทำอะไรต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างสะดวก แล้วก็ในส่วนของตัว touchpad ตัวนี้ให้มาโคตรใหญ่ๆแบบว่าสามารถปรับใช้งานได้ค่อนข้างสะดวก แล้วก็ในเรื่องของโหมดการปรับการใช้งานเนี่ยมีการติดเอาไว้นะครับว่าวิธีการปรับโหมด performance กด Fn บวก Q ถ้าเป็นไฟสีฟ้าเนี่ยเน้นเรื่องของ silent ความเงียบ ถ้าเป็นไฟสีขาวเนี่ยใช้งานทั่วๆไป แต่ถ้าสมมุติเป็นไฟสีแดงเนี่ยเน้นประสิทธิภาพสูงที่สุด ไฟตรงไหนอยู่ในส่วนตรงนี้เลย ปุ่มเปิดเครื่อง power แยกไว้ด้านบน ไม่ต้องไปกลัวกดผิด บางครั้งปุ่ม power อยู่ตรงนี้ กดผิดโดน shutdown คอมอีกเซ็ง ในส่วนตัวนี้มีสติ๊กเกอร์บอก NVIDIA GeForce RTX แล้วก็มีในส่วนของตัว Intel Core i9 แถมเรื่องของการรับประกันเห็นสติ๊กเกอร์ตรงนี้เปล่า e-support สแกนดูได้เลย แต่ความบ้ามันอยู่ตรงนี้ ปกติโน้ตบุ๊กประกันกี่ปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี เครื่องนี้รับประกัน 4 ปี แล้วก็รับประกันอุบัติเหตุ ตบจอจนแตกเนี่ยยังเคลมได้ เคลมได้ 2 ปี อันนี้ถือว่ามีไว้ให้ปลอดภัยอุ่นใจ ด้านในที่ผมบอกยกเครื่องใหม่เนี่ยเป็นยังไงรื้อกันดู เปิดฝาออกมาไม่เห็น heat pipe สักเส้น เพราะเครื่องนี้ใช้ระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber ซึ่งพัดลมเนี่ยมี 2 ตัวเหมือนกับเครื่องปกติทั่วไปเลย แต่ช่องระบายอากาศเนี่ยมีมาให้ถึง 4 ช่อง ด้านหลัง 2 ด้านข้างอีก 2 ในส่วนตัวสล็อตแรมโอ้โห โดนปิดสะทึบเลยนะครับ เรียกว่างานออกมาดี เปิดฝาออกมาเจอแรม 2 ตัว ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยใช้แรมเป็น DDR5 bus 5600 32 กิกและในส่วนตัว M.2 เนี่ยด้านข้างมี 2 ตัวซ้ายกับขวาว่างสล็อตหนึ่งซึ่งเขาใส่มาเป็น PCIe Gen 4 1 TB เรียกได้ว่าโคตรโหด ในส่วนตัวแบตเตอรี่ใส่ใหญ่สุดเท่าที่จะใส่มาได้ก็คือ 99.99 วัตต์อาวโอ้โห ไม่ธรรมดาสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ลำโพงมีมาให้ด้านซ้ายด้านขวา อย่างที่บอก Nahimi X Steel Series เสียงแบบ 3 มิติฟังไปแล้วโคตรเพราะบ้ามากอะเครื่องนี้คือแบบ เห็นมาเนี่ยหน้าตาดูธรรมดาดูเรียบๆ ดูไม่ gaming เป็นโน้ตบุ๊กที่แบบคุณจะยกเอาไปทำงานก็ได้ คุณจะยกเอาไปเล่นเกมก็ได้ แต่ไส้ด้านในนี่แม่งงานดีที่สุดในโน้ตบุ๊ก gaming ของทุกยี่ห้อ ผมพูดอย่างนี้จริงๆ คือฟ้องด้วยภาพหลายๆคนน่าจะเห็นนะครับ และในส่วนของตัวลำโพงเนี่ยจะเป็นของตัว Sound by Harman เรียกได้ว่ามานครบทุกค่าย ตัว Nahimi กับตัว Steel Series เนี่ยซอฟต์แวร์ทำ 3D ลำโพงเนี่ย Harman สุดจริง เอาเป็นว่าเราไปลอง test เครื่องกันดีกว่าว่าโหดแค่ไหนเล่นเกมจริงเป็นไง ระบายความร้อนเป็นยังไง ไปดู สเปคเครื่องแบบลึกนะครับ ตัวนี้จะเป็น i9 13900HX 8P Core 16E Core 32 Thread ตัว Body Mainboard ตัวนี้จะเป็น LNVNB 16 12 16 นะครับ รองรับ PCIe 5.0 RAM เนี่ย เครื่องนี้ทีเด็ดเลยครับ ได้ bus 5,600 32 Gig Dual Channel เป็น RAM ของ SK Hynix นะครับ แล้วก็ในส่วนการ์ดจอ 4080 ซึ่งแน่นอนตามฉบับ Lenovo ให้ตัว Max TGP สูงสุดอยู่แล้ว 175 วัตต์เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคะแนน CPU เนี่ย Multi Thread 12,950 Single Thread เนี่ย 824 นะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างสูงเลย เรียกว่าโหดมาก ในส่วนของตัว RAM card เมื่อกี้ลืมบอกไปเป็น GDDR6 นะครับ แล้วก็มี RAM อยู่ที่ 12 กิกใช้งานเหลือเฟือไม่ต้องกลัว VRAM เต็มแล้วนะครับ แล้วก็ SSD อันนี้แอบช็อกมาก ตัว Read เนี่ย 6,668 Write อยู่ที่ 4,989 แต่สิ่งที่ช็อกก็คือค่า Random 4K สูงถึง 94โอ้ย คือแบบเกิน 60 ก็โคตรแรงแล้วนะ นี่ 94 บ้าบอมากนะครับ ในส่วนของตัว 3D Mark Time Spy นะครับ ได้คะแนนที่ 18,175 และในส่วนของตัว Fire Strike เนี่ยอยู่ที่ 31,232 นะครับ เรียกว่าโหดมาก ในส่วนของตัวโปรแกรม Cinebench R23 นะครับ ได้ CPU Multi Core เนี่ย 28,072 แล้วก็ในส่วนของตัว Single Core เนี่ยอยู่ที่ 2,038 และในส่วนของตัว Geekbench 6 นะครับ Single Core เนี่ย 2,716 เลยนะ แล้วก็ Multi Core เนี่ย 16,863 เยอะมาก เป็น CPU Notebook ที่โคตรแรง เอาเป็นว่าเราไปลอง test เกมกันดีกว่าครับ ลอง The Last of Us กันก่อนเลยนะครับ ปรับเป็นแบบ 2K 16:10 นะ ตัวนี้ไม่ได้แบบ 2K ธรรมดา 16:9 เราปรับในส่วนของตัว Graphic Setting เนี่ย สูงสุดดูกันเอาแล้วกันครับ ไม่มีการเปิด Upscale ใด ๆ ทั้งสิ้น 70 กว่าเฟรม แม่การได้ VRAM แบบเต็ม ๆ นี่มันดีจริง ๆ VRAM 12 กิกยังไงก็เล่นเหลือครับ ลองดูเอาแล้วกัน แรมเครื่องล่อไปแล้ว 22 กิก แรมการ์ดจอล่อไปแล้ว 10 กิก อุณหภูมิทำออกมาได้ดีนะ ก็คือ 71 75 องศา เย็นมากนะครับ คือ body อย่างที่ผมบอกไปอ่ะมันอาจจะไม่ได้โฉบเฉี่ยวดูเป็น gaming มาก แต่ว่าในเรื่องของการระบายความร้อนหรือว่าไส้ในเนี่ยทำมาตามแบบฉบับของ Lenovo จริง ๆ โอ้โห เกมนี้แม่งเป็นเกมที่ภาพสวยโคตรๆ แต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าอยากจะปั่นเฟรม เข้ามาครับ เลื่อนมาลองเปิด Upscale ดูกันนะครับ มีตัว DLSS ลองเปิดแบบ Performance Mode กันดู รับรองเฟรมพุ่งครับ ชวบ ว้า 100 เฟรมเล่นได้ 2K ใครที่แบบอยากต่อจอแยกเล่น 4K ผมมองว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้พลังยังพอนะ ใช้งานได้เลยแหละ เล่น 2K 4K ชิวๆครับ ตัดมาที่เกม Forza Horizon 5 กันบ้างนะครับ ลอง 2K เหมือนเดิมนะครับ ไอ้ส่วนของตัว Upscale เนี่ย ปิดให้หมดนะครับ ลองพลังดิบกันเลย แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟิก ปรับ Extreme ครับ ไปครับ ลองดู มาแล้วครับ 90 กว่าเฟรม เกมนี้เป็นเกมที่กิน CPU โคตรๆแต่ว่าเครื่องนี้ยังคง boost ได้โหดอยู่นะ CPU วิ่งอยู่ที่5 กิกถึง 5.2 กิกเกือบ 5.3 กันเลยทีเดียว แต่ในส่วนอุณหภูมิ CPU เนี่ย ก็จะเห็นมีความ peak ขึ้นไปนะครับ 91 องศา 94 องศานะครับ แล้วก็ในส่วนอุณหภูมิการ์ดจอเนี่ย 68 องศาเท่านั้น การกินไฟ 2 อย่างนี่คือ โอ้โห 120 บวก 100หนึ่งก็ 240 วัตต์ อันนี้ก็ 200 230 240 โอ้โห 250 วัตต์นะครับ คือแบบสามารถ peak ให้การ์ดจอกับ CPU กินพร้อมกันได้สูงถึง 250 วัตต์ น่าสนใจมากเครื่องนี้ frame rate นี่คือ 100 เฟรมนิ่งๆ 100 เฟรมกิ๊บกิ๊บอย่าลืมนี่ไม่ได้เปิด DLSS เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูสรุปเฟรมกันเลยดีกว่าครับ frame rate สรุปออกมา 97 เฟรมหุ้ย สุดจริงตามคำร่ำลือของ 4080 บวก i9 เซตนี้โคตรโหด ตัดมาต่อกับเกมตัว Warzone ภาค 2 นะครับ อันนี้ปรับกราฟิกสูงสุดเลย 2K นะครับ แล้วก็ Quality Extreme นะครับนี่ปรับเป็นแบบ Extreme ไว้ แล้วก็ในส่วนตัว DLSS หรือ Upscale ผมจะไม่เปิดนะครับ เรามาลองดูดีกว่าว่าเล่นได้เปล่า เราเน้นภาพสวยนะครับ ไม่เน้นความลื่น เฮ้ย มาแล้ว 80 กว่าเฟรม เป็นไงล่ะ DLSS ไม่ต้องนะครับ ขอพลังดิบจงสิงสถิตอยู่กับท่านยะ CPU วิ่งอยู่ 25%นะครับ ความเร็ว CPU ก็ 3.4 กิก 3.1 เป็นเกมที่ไม่ได้กิน CPU มากมาย เนาะในส่วน GPU 70 องศา CPU 37 เอ้ย CPU 73 องศา 70 กว่าองศาเท่ากันนะครับ แล้วก็ในส่วนตัว frame rate พอฉากหลังๆมาเนี่ย ขึ้นไป 120 ถึง 130 เฟรม ฉากปะทะหนักๆ ตกมาเหลือ 90 ถึง 100 เฟรม ก็ยังเหลืออยู่ เฮ้ย ไม่ธรรมดา ฉากระเบิดครับ ปุ้ง100 เฟรม เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันดีกว่าปะ average frame อยู่ที่ 107 เฟรม โคตรเหลือนะครับสำหรับใครที่แบบอยากเล่น 2K 16:10 ไม่มี upscale ใด ๆ ทั้งสิ้น ถ้าเปิด DLSS บอกได้เลย frame rate น่าจะ 200 ได้นะครับ ก็สำหรับ Warzone ชิลครับ Hogwarts Legacy Full Screen 2K นะครับ แล้วก็ Preset เนี่ย ปรับเป็นแบบ Ultra ก็คือเน้นสุดอะไปนะครับ Apply Setting เรามาลองดูกันดีกว่าว่าแจ่มว้าวขนาดไหน DLSS ไม่ใช้เครื่องวันนี้ไม่อยากเปิดนะครับ โห อาจจะมีเฟรมตกบ้างบางจังหวะตอนที่เข้าเกมใหม่ๆนะครับ แต่ก็เนี่ย 90 70 กว่ามีเฟรมตกเป็นจังหวะเล็กๆเล็กๆนะครับ อันนี้ต้องรอเหมือนกับให้เกมมัน loading นิดนึง เพราะว่าตัวเกมใช้แรมค่อนข้างเยอะ 21 กับ 22 กิกแล้วนะครับ 95 องศา CPU สุดยอดเฮ้ยภาพสวยมากเลยนะเนี่ย เล่นแบบไม่เปิด DLSS นี่คือรายละเอียดแบบครบจัดเต็มจริงอุ้ยเจอหีบกระโดดได้บ้าบอ โอ้โห ภาพสวยเวอร์ ลื่นอ่ะ บอกเลยเกม Triple A เกมไหนก็มาดีครับ แต่ถ้าสมมติเกมไหนที่แบบ CPU กินโหดๆก็ CPU ก็จะมี 90 หน่อยๆ นะครับ ก็ตามสไตล์ Gen 13 เป็นเรื่องปกติ
ในส่วนตัวกล้องเว็บแคมเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ Full HD อย่างที่บอกไปภาพที่คุณเห็นเนี่ยตามนี้เลยแล้วก็เสียงไมโครโฟนไม่ธรรมดา conference ได้สบายๆ
เชื่อยังของเขาโหดจริง120,000ทอน10 บาท ตังถึงอ่ะ จัดเถอะ เครื่องนี้ โอ้โห จอก็16 นิ้ว แรงก็แรงโคตรๆการระบายความร้อนหายห่วงแถมคุณยังไปอัปเกรดใส่ M.2 ได้อีก ใครที่แบบว่าอยากได้โน้ตบุ๊กสเปค CPU ต้องท็อปสุด การ์ดจอนี่เรียกว่าเกือบจะท็อปสุดแล้ว แค่นี้ก็เล่นได้ทุกเกม จัดไปครับกับ Lenovo Legion Pro 7i ไม่ผิดหวังแน่นอน น่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ในสเปคเท่านี้ที่งานคุณภาพการประกอบวัสดุดีที่สุดในทุกๆยี่ห้อที่ผมจับมา ไม่ดีจริง ไม่พูดอย่างนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ จบแล้ว